เกษตรกรเพิ่นก็เร่งเก็บดอกบัวนะครับเพื่อนำไปใส่ในวันพระใหญ่แต่เพิ่นก็ได้พบว่าผลผลิตของเพิ่นนี่ลดน้อยลงเพราะหยังครับเพราะว่ามีหอยเชอรี่โตลายนี่ไปกินของเพิ่นเกือบหมดหนองกันเลยทีเดียวครับเฮามาเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับในที่บ้านอัมพวันหมู่ที่แปดตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเป็นพื้นที่ทำนาบัวใหญ่แปลงใหญ่นะครับของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเพิ่นก็พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ต่างกำลังเร่งเก็บดอกบัวนะครับเพื่อเตรียมส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดโดยตามยอดสั่งซื้อนะครับที่เข้ามาจำนวนมากในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่กำลังสิมาฮอดนี้นะครับสำหรับงานนี้นะครับผมนางสงวนศรีโนนม่วงอายุ
ค่ะ
หกสิบแปด ปีชาวจังหวัดขอนแก่นครับเกษตรกรผู้ปลูกบัวเพิ่นก็ได้กล่าวนะครับว่า ครอบครัวเพิ่นนี่ทำนาบัวมาแต่แต่ดนละละนะฮะบนพื้นที่สี่ไร่โดยเพิ่นปลูกโดยเพิ่นปลูกบัวชัดป้องสันนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกมากและก็ดูแลกันง่ายพร้อมทั้งมียอดการสั่งซื้อซุมื้อนะครับโดยวันธรรมดาเพิ่นก็สิเก็บได้ถึงวันละหกร้อยถึง หนึ่งพัน ดอกแต่พอมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับอย่างเช่นวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานี่แหละครับเพิ่นก็สิเก็บเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมเป็น สี่พัน ถึง ห้าพัน ดอกนั่นเองครับ
ค่ะ ก็คือทีมข่าว เอ็น บี ที ลงไปสัมภาษณ์เล่านี้มือวันที่
ครับ
สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาพ่อมือนี้นะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาซึ่งปกติแล้วเพิ่นว่าจะเก็บดอกบัวได้หลายนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมมาขายในมือนี้ล่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ปีนี้ดอกบัวลดลงนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเสียรายได้ลดลงหลายแห่งเด้ซึ่งดอกบัวที่เคยเก็บในวันพระใหญ่อย่างเช่นมือนี้
อืม
สี่พัน ถึง ห้าพัน ดอกปีนี้ได้แค่พันถึง สองพัน ดอก โอ้แสดงว่าลดลงเคิงเกินเคิงนะคะ
ครับ
ขณะที่ราคาดอกบัวนะคะก็ขายส่งได้ดอกละบาทนะคะ ในช่วงวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาปีนี้เพิ่นบอกว่าก็คือสิเก็บได้เท่านี้ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วมื้ออื่นก็วันเข้าพรรษานะคะ เก็บหลายกว่านี้บ่ได้แล้วนะคะ
ครับ
ผลผลิตถูกหอยเชอรี่กินจนหมดนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของเราเบิ่งค่ะ
เพิ่นต้องการหลายบ่ครับ
ต้องการหลาย แต่บัวบ่มีแล้วปีนี้
เป็นหยังบ่มีครับพ่อ เป็นหยัง
มันเนื่องจากบักหอยนั่นแหล้วมันกินน่ะ
อ๋อ
บัวเลยบ่มีดอกเด้
ครับ
คันบ่
หอยเชอรี่บ่
หอยเชอรี่
อืม มันกินแล้ว ดอกมันก็เลยบ่เกิดบ่ครับ
มันบ่ขึ้นเลยมันกัดดอกมันอยู่ในน้ำพุ่นน่ะ
อืม
คันบ่ซั่นโอ้ยดอกกากซากแล้วเป็นตะเบิ่งกว่านี้
ครับ ถือว่าคัน คันหอยบ่กินนี่สิได้ผลผลิตหลายกว่านี้แม่นบ่ครับ
หลายแล้วล่ะ
อืม แล้วเราบ่มีวิธีกำจัดมันบ่ครับ
มี แต่มันเหมือนบ่เป็น
อา
เอายามาลงมัน
อา
มันก็แต่มันก็ตายอยู่แต่มันมันแฮ่งบ่หมด
อืม
มันหลายโพดบักหอย
ครับ ถือว่าสูญเสียรายได้หลายบ่
โอ้ยหลาย
อืม
บัวเคยได้ถึงสี่พันห้าพันนี่ ได้พันสองพันแล้วมันก็นั่นแล้วล่ะ
จากสี่พันห้าพันเหลือพัน